พี่น้อง เลขอีหยังมาออกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด ในหัวข้อยละบ่มีฮอดเลขเจ็ด บ่มีฮอดเจ็ดเลย ถืกกินว่าซั้น กินข้าวกับหยังบาดนี้ กับไข่ติ มาม่า จั่งแม่นออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดพะนะ ตัวอื่นมีเป็นสิบเป็นร้อยเลขมึงบ่ออก มาออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด ออกไปตัวห้าสองห้าสามห้าแปด มาออกไปถึงเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด โอ้ย มาออกติดต่อกัน ผู้ใดสิไปคิดว่ามันสิออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด ออกเลขเบิ้ลอีกต่างหากบาดทีนี้ กินข้าวกับหยังบาดนี้มื้อนี้ เบิดโตถืกกิน พี่น้องเอ้ย มาโพดมาโพแท้ ออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหม ก็สิออกห่างกันแหน่จักหน่อยก็บ่ได้ออกติดกันก่อนตอน ผู้ใดสิมาซื้อเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด แต่ยังว่าติดกันเลขอื่นเขายังบ่ซื้ออยู่ ถืกกินมื้อนี้มีฮอดเงียบกริบ บ่มีฮอดเสียง ข้อยได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้บ่มีหยังแนวกินอยู่ โพดโพเลขอิหยังจะมาหมุนติดกันคักแน่แท้ โฮ้ย จั่งแม่นเนาะ